สวัสดีครับผมนายพุทธินันท์ศรีรักษาปวส1/5ครับ
สวัสดีครับ ผมนายพิรวิทย์สินโพครับ ปวส1/5ครับ
วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรม Auto cat นะครับ อันดับแรกคือเราต้องเข้าโปรแกรม Auto cat ก่อนนะครับ รอเวลาสักพักหนึ่ง ตอนนี้เราก็เข้ามาในโปรแกรมแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกการทำตารางแบบพื้นฐานนะครับ เราก็จะต้องกดที่ตัววางตารางก่อนนะครับ เราวางตารางมาแบบนี้ใช่ไหมล่ะครับ คือเราก็จะไม่ได้ขนาดตามตารางที่เราต้องการ หลังจากที่เราลบตารางไปแล้วนะครับ เราก็กดวางตารางใหม่อีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เราก็จะทำให้มันได้ขนาดที่เราต้องการนะครับ เราก็จะมากดเปลี่ยนขนาดก่อนเลยนะครับ กดที่ตัวเลขก่อน แล้วก็กดชิป แล้วก็กดที่ตัวมอม้านะครับ นี่ก็จะเป็นขนาดตรงส่วนแรกนะครับ แล้วเราก็จะกดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กดชิปแล้วก็มอไม้เราก็จะได้แล้วกด enter เราก็จะได้ขนาดที่เราต้องการนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้ขนาดที่เราต้องการแล้ว แล้วเราก็มากดที่เส้น การวางเส้นนะครับ ปกติแล้วมันก็จะแบบเราต้องวางทีละเส้นใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งมันก็จะแบบเสียเวลาอะไรแบบนั้น เราก็จะทำการ Copy เส้นนะครับ นี่ครับกด นี่ครับลากเส้นไปเลยครับ แล้วก็กดที่ตัว Copy นะครับ Copy เส้นลงมาอย่างนี้ เราก็จะสามารถวางเส้นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เป็นทางลัดง่าย ๆนะครับ ที่บางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับ
ต่อไปคือขั้นตอนการลงสีนะครับอันดับแรกนะครับ เราต้องมาตีเส้นก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าตีเส้นแล้วไม่ตรงนะครับ เพียงแค่กด F8 นะครับ เส้นก็จะตรงให้อัตโนมัติเลยนะครับ ต่อไปคือการลงสีนะครับ ผมยกตัวอย่างผมจะวาดเป็นรูปหัวลูกศรนะครับ เพื่อการลงสีได้ง่ายขึ้นนะครับ พอทุกคนทำรูปที่ต้องการเสร็จแล้วนะครับ ให้มากดที่สัญลักษณ์นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมคือเครื่องหมายแฮกนะครับ แล้วก็กดมาที่ตรงนี้คือการเลือกสีนะครับ เลือกสีอะไรก็ได้ที่ต้องการนะครับ แล้วกดคลิกมาตรงนี้ได้เลยนะครับเท่านี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับพื้นฐานสอนพื้นฐานง่ายๆครับ